คลิปนี้นะครับพามาดูพืชพันธุ์แห่งความมั่งคั่งอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่ปลูกร่วมสวนป่าได้ดีนะครับ ปลูกเพียงครั้งเดียวนะครับ น้ำไม่ต้องรด ปุ๋ยไม่ต้องใส่ เก็บกินได้เก็บขายได้ยันหลานของหลานบวชเลยนะครับแม่ พืชพันธุ์แห่งความมั่งคั่ง กินเท่าไรไม่รู้จักหมด เพียงแค่เรารู้จักปลูกนะครับ มองเห็นต้นไม้แบบนี้นะครับ ที่สวนของผมเนี่ยเขาเรียกว่าป่าแบบนี้เขาเรียกว่าการทำเกษตรแบบวนเกษตรนะครับ หลายคนมองเข้ามาเห็นแค่ต้นไม้แบบนี้ก็มองไม่ออกหรอกว่ามันจะเก็บดอกผลได้อย่างไร เพราะเขาคิดว่าต้นไม้พวกนี้มันกรีดเอาน้ำยางเหมือนยางพาราไม่ได้ เก็บเอาหมากเอาผลไปขายเหมือนทุเรียนไม่ได้ เหมือนเงาะไม่ได้ เหมือนลิ้นจี่ไม่ได้ เหมือนอะโวคาโดไม่ได้ ผู้คนจึงมองว่าปลูกไปแบบนี้ โอ้ ปลูกไปทำไมนะครับ บางคนอาจจะมองถึงว่าเสียเวลานะครับ ปลูกไปกว่าจะได้ตัดขาย จริงๆแล้วแม้ไม่ตัดขายต้นไม้เหล่านี้ มันก็มีวิธีเก็บดอกผลได้มากมายหลายชนิดนะครับ วนเกษตรไม่ได้หมายความว่าการปลูกต้นไม้ไว้รอตัดขายอย่างเดียวนะครับ วนเกษตรหมายความว่าการปลูกต้นไม้ หรือปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารทำเกษตรกรรม ปลูกพืชร่วมกับป่า หรือว่าทำปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์ร่วมกับป่านะครับ ถ้าท่านมีป่าดั้งเดิมอยู่แล้ว ท่านก็ปลูกพืชบางอย่างร่วมกับป่าได้นะครับ หรือท่านไม่มีก็ปลูกต้นไม้ขึ้นมาเหมือนผมแหละ ปลูกร่วมสวนยางพาราก็ได้นะครับ แทนที่จะได้แค่ยางพาราเชิงเดี่ยว ท่านก็จะได้ต้นไม้ด้วย ได้ไม้สักไว้สร้างบ้าน ได้มะฮอกกานีไว้สร้างบ้าน แม้ไม่ปลูกร่วมกันเป็นป่าก็ปลูกรอบๆรั้วไร่ก็ได้ ปลูกในพื้นที่ที่ปลูกได้นะครับ หรือจะปลูกร่วมสวนผลไม้ก็ได้ ปลูกร่วมสวนยางก็มีหลายท่านเริ่มปลูกร่วมสวนยางนะ แต่ต้องดูเรื่องระยะห่าง เรื่องทิศทางแสงนะครับ สวนผลไม้เหมือนกันปลูกร่วมสวนป่าได้ ขอให้ดูเรื่องระยะห่างและก็ทิศทางแสงของแล้วก็ดูจำนวนต้นไม้ที่ปลูกร่วมด้วยนะครับ แม้ไม่ได้ปลูกร่วมสวนยางไม่ได้ปลูกร่วมสวนผลไม้มันก็มีวิธีเก็บดอกผลนะครับอ่าอย่างภาพต้นคลิปนะครับในคลิปนี้เราพูดถึงต้นกลอยนะครับเป็นพืชหัว ที่มีเถาเกาะเกลียวเลื้อยขึ้นต้นไม้นะครับมองไปอย่างเงี้ย ไม่เห็นหรอกมันฤดูแล้งนะครับช่วงนี้แม้ฤดูแล้งในสวนผมก็ยังร่มรื่นเห็นไหม แต่พอพ้นฤดูแล้งนี้ไปช่วงพายุฤดูร้อนเริ่มมาฝนเริ่มมานะครับมันจะโผล่ขึ้นมานะครับใต้โคนต้นไม้ ผมตั้งใจไว้ว่าจะปลูกให้ได้ทุกต้นนะครับ เนี่ยอย่างต้นนี้ก็มีนะครับมันจะปลูกทิศทางนี้นะ ผมเอ่อทิศตะวันออกนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิทิศเหนืออ่า ต้นโคนต้นไม้ห่างมาประมาณห้าสิบเซนหรือเมตรหนึ่งนะครับเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้แหละบางต้นก็ห่างประมาณห้าสิบเซนบางต้นก็ห่างประมาณเมตรหนึ่งแล้วแต่บริบทของต้นไม้แต่ละต้นนะครับก็จะมีกอยเง่าหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ ต้นอื่นก็มีเหมือนกันนะครับอย่างโซนอื่นก็จะเป็นอ่า พวกอีลอกพวกกระเจียวนะใต้โคนต้นไม้มันมีพืชหลากหลายอย่างนะครับ บางต้นก็จะมีผักหวานนะที่เริ่มเกิดขึ้นมาแต่โซนนี้ก็ปลูกผักหวานไปแล้วแต่ว่าหลายต้นมันตายไปผักหวาน อ่ะเดี๋ยวเดินก่อนโอ้โซนนี้ผักหวานตายเยอะ อ่ะอย่างนี้อย่างอย่างนี้เนี่ยอ่ะผักหวานยังรอดอยู่ อย่างเงี้ยใต้โคนต้นไม้มุมนี้ก็มีผักหวาน อ่ะด้านหน้าด้านหลังนี่ก็จะเป็นพวกอ่า อีลอกนะครับสองหลุมทิศนี้ก็จะเป็น กลอยอ่ากลอยพื้นที่โล่งๆว่างๆตรงนี้ก็จะเป็นพวกกระเจียวพวก อะไรล่ะ พวกกระชายนะครับถ้าฤดูฝนเนี่ยจะเต็มเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยก็เห็นไหมผักหวานก็กำลังเติบโตนะครับ ทิศนี้ก็จะเป็นกลอยใต้ต้นไม้ตัวนี้ก็มีกลอยไปเกือบหมดแล้วแหละนะครับ อย่างเงี้ยผักหวานเนี่ยกำลังเติบโตไป นี่อย่างนี้ใต้โคนต้นพยุงเห็นไหมครับผักหวานก็กำลังเติบโตมุมนี้ก็จะเป็นกลอยนะครับ <coughs> เนี่ยมันมีวิธี เก็บดอกผลมากมายนะครับพืชที่ปลูกร่วมสวนป่าแบบนี้ได้อะ มันมีเป็นร้อยเป็นพันชนิดนะครับอ่ามีเป็นร้อยเป็นพันชนิด เขาแบ่งเป็นเจ็ดเจ็ดระดับชั้นนะครับก็ไปศึกษาเรื่องป่าเจ็ดระดับเพิ่มเติมแล้วกันนะครับอ่าก็คงไม่พูดเพิ่มเติมในคลิปนี้แล้วนะครับก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับแม้มันเอากรีดเอาน้ำยางไปขายไม่ได้ เก็บเอาหมากเอาผลไปขายไม่ได้เหมือนผลไม้ทั่วไป ต้นไม้พวกนี้นะครับ เราไม่ใช่ว่าจะรอตัดต้นไม้ขายอย่างเดียวเราก็ปลูกพืชอย่างอื่นเสริมไปได้นะครับอย่างกลอยอ่ะ ที่ว่ากลอยเนี่ย <coughs> เดี๋ยวผมจะพาไปขุดนะครับอ่ะไปขุด ตัดไปขุดก่อนแล้วค่อยมาพูดคุยกันเนาะ เป็นขุดกลอยในสวนนี่แหละนะครับ ต้นกลอยนะครับ พืชที่ผมจะพามาดูนะครับ นี่เห็นไหม นี่ก็มีเถาหนึ่งนะครับ เกาะเกี่ยวขึ้นต้นไม้ โซนนี้นะครับ ไม่ได้ปลูกนะครับ เป็นกลอยธรรมชาตินะครับ เนี่ย เถามันเห็นไหม แห้งๆเนี่ย มีหนาม มีหนามไปเนี่ยนะครับ เถามัน นะครับ โซนนี้ยังไม่ได้ปลูกกลอยนะครับ เดี๋ยวอนาคตนะครับ ก็ปีหน้า ปีถัดๆไปนะครับ ก็จะขยายพันธุ์มาปลูกโซนนี้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าโซนนี้มันก็มีที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเง่าที่ผมจะพาไปขุดนี่ก็เง่าใหญ่มากนะครับ ถือว่าเป็นกลอยธรรมชาติที่เกิดเองแล้วก็เป็นต้นพันธุ์นะครับ โซนนี้เนี่ยต้นกล้าเล็กๆมันเยอะเลยนะ แต่ว่าผมมาจิ้มๆไปดูแล้วมันยังไม่โตมากนะครับ มันโตแค่หัวแม่มือ ก็คงต้องรอให้มันโตอีกสักหน่อยค่อย ค่อยจิ้มไปปลูกตามโคนต้นไม้นะครับ นี่เง่านี้ แต่ต้นกล้าเล็กๆมันโซนนี้เป็นพันๆเลยนะ เป็นพันเลย โซนนี้ก็จะมีไผ่มีอะไรเกิดผลบ้างนะครับ ผมเหลือไผ่ไว้ ว้าว เง่าเดียวนะครับนี่ เดี๋ยวขุดแล้วผมจะไปชั่งกิโลให้ดู ดูเถามัน เง่านี้อายุประมาณห้าปีนะครับ ห้าปีอ่ะ เดี๋ยวผมขุดก่อนแล้วกัน ขุดแล้วจะไปชั่งกิโลให้ดูแล้วก็ค่อยพูดคุยกันเนาะ เรื่องของกลอยนะครับ พืชหนึ่งชนิดที่น่าปลูกร่วมสวนป่านะครับ ปลูกร่วมกับป่าได้ เนี่ยทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยตรงนี้ก็เถากลอย เห็นไหม เถากลอย โซนนี้เกิดเองตามธรรมชาติเยอะมาก ยิ่งก้าเล็กๆมันโอ้โห มาดูช่วงฝนเมื่อกี้นะครับ เยอะมาก แต่ยังไม่โตมาก รออีกสักปีสองปี ถึงจะจิ้มไปปลูกตามโคนต้นไม้ได้โซนนี้นี่เห็นไหม คือมันไม่ได้มีแบบ <laughs> จะไปเบียดบังต้นมงต้นไม้อะไรมากมายนะครับ คือที่สวนผมผมเองก็ปลูกข้างๆต้นไม้แบบนี้แหละ ห่างโคนต้นไม้ประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ พอต้นไม้เริ่มโตนะครับ มันก็เกาะเกี่ยวขึ้นต้นไม้ มันจะช้าหน่อยตอน สองสาม ปีแรกอะ ถ้าเราปลูกจากหัวพันธุ์เล็กๆนะครับ ขนาดลูกมะนาวอะ กว่าจะเลื้อยขึ้นไปก็ สองปีสามปีกว่าจะเลื้อยขึ้นต้นไม้ได้นะครับ แต่พอมันเลื้อยขึ้นต้นไม้ได้แล้ว โอ้โหโตเร็วเลย เวลาเราขุดไปทำขนมทำหวานกลอยเนี่ย ทำกลอยแห้งกลอยอะไรเนี่ย แล้วก็เหลือไว้หัวหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ย แล้วก็เหลือเหลือไว้หัวหนึ่ง พอหัวหนึ่งมันขนาดใหญ่แล้วใช่ไหม ขนาดใหญ่แล้วเนี่ย มันจะโตเร็วมากเลย สามปีก็ขนาดนี้แหละ สามสี่ปีนะครับ อื้อหือ ดู เอา ขุดก่อนแล้วกัน โอ้โห มันเริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้วนะ เห็นไหม นี่ยังไม่ถึงเดือนมีนานะ คือกลอยเนี่ยเริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้ว เพราะเขาสะสมพลังงานในนี้นะ คือถ้าใครจะปลูกช่วงนี้ก็ปลูกได้เลยนะครับ กลอย โอ้โห เง่าใหญ่จริงๆ เดี๋ยวดูก่อนหาที่เซาะก่อน โอ้โหดูแล้วนะครับตอนแรกว่าจะขุดให้มันได้แล้วยกยกไปทั้งเง่าทั้ง ทั้งเง่าเลยคงงัดทั้งเง่าไม่ไหวนะครับเดี๋ยวจะค่อยเซาะออกมาทีละหัวแล้วกันนะครับคือกอยเนี่ยเง่าหนึ่งมันเป็นอย่างนี้แหละ มันจะมีหลายหัวนะครับ โอ้ใหญ่ โอ้เสียดาย หัวนี้ได้ไม่หมดนะครับ ครึ่งหนึ่ง อยู่ในดิน อย่างว่านะครับเรามาขุดช่วงนี้ดินมันแข็งแล้วนะครับจริงๆขุดกอยก็คือขุด ช่วงปลายฤดูฝนนะครับดินยังมีความชื้นจะขุดง่ายนะครับ อ่ะ ไม่เอาแล้วกันตรงนี้นะครับเรากบดินไว้เลยตรงนี้ก็ มันไม่ตายนะครับเดี๋ยวแผลมันแห้งมันก็จะแตกเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะครับตรงนี้ เอาแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวไปชั่งดู อยู่ในนั้นน่าจะประมาณสองกิโลนะ โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวจะมาชั่งดูนะครับว่ากลอยเง่านี้เง่าเดียวนะครับหนักเท่าไหร่ตะกร้านี้หนัก เท่าไหร่สี่ขีดนะครับอ่าไม่ถึงครึ่งกิโลนะตะกร้านี้หนักสี่ขีดนะครับอ่ะ เดี๋ยวทยอยเอาใส่ก่อน โอ้โห นี่ขนาดขุดได้ไม่หมดนะ โอ้โห นี่ขนาดขุดได้ไม่หมดนะครับหัวนั้นยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งประมาณสองกิโลนะครับอ้าวมาดูน้ำหนักนะครับ ยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ กว่ากว่า ยี่สิบเอ็ดกิโล เกือบ อ่ายี่สิบเอ็ดกิโลครึ่งเนาะ เกือบครึ่งนะครับก็หัก ตะกร้าออกไป ก็ประมาณยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ ไอ้หักที่ขุดได้ไม่หมดอีกประมาณสักสองกิโลโอ้โหยี่สิบสอง ยี่สิบสามกิโลเลยนะถ้าขุดได้หมดนะครับ เอาเป็นว่าหัวเนี้ย ตีขี้ๆก็ยี่สิบกิโลนะครับเง่าเดียวนะครับเนี่ยจากรอยเง่าเดียว ถามว่าเนี่ยถือว่าไซส์ใหญ่ที่สุดหรือยัง ยังนะครับ ถ้าอยู่บนภูเขาเนี่ยผมเคยไปเจอเนี่ยโอ้โหเง่ามันขนาดหัวแม่ตีนเราเลยไอ้เถามันนะครับ โหใหญ่กว่านี้อีกเป็นเท่านึงนะครับกอเดียวแต่ว่ามันมันอยู่บนภูเขาคงอายุหลายปีอ่ะเป็นสิบปีเพราะว่า ไม่มีใครขึ้นไปเอามันได้มันสูงมันหนักอะเนาะ ไม่มีใครไปขน <laughs> มันมาได้บนภูเขา อือหือนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพวกนี้ก็จะเอาไปทำต้นพันธุ์มันนะครับแล้วเอามาปลูก ย้ายมาปลูกโซนที่ว่าใกล้ๆเราหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปนั่งพูดคุยกันว่าอ่ะยี่สิบกิโลยี่สิบเอ็ดกิโลเนี่ยมันคืออะไรนะครับทีนี้ถ้าเรามาคำนวณมันดูเนี่ย อ่านะครับ กลอยหัวเมื่อกี้นะครับ อายุประมาณห้าปีหกปีนะครับ เห็นตั้งแต่ เล็กๆนะครับนั่นเป็นกลอยที่เกิดในสวนผมแบบธรรมชาติด้วยนะไม่ได้ปลูกด้วยนะครับแล้วก็เป็นต้นแม่พันธุ์ที่โอ้โหกระจายพันธุ์เยอะนะเวิ้งนั้นนี่มีก้าเล็กๆมันเนี่ยเป็นพันๆเลยนะครับเกิดขึ้นมาเป็นพัน กอยเง่าเดียวนะครับ ห้าปีหกปีอ่ะเจ็ดปีอย่างเงี้ย มันโตได้เป็นยี่สิบกิโลสามสิบกิโลนะครับ ผมเคยไปเจอบนภูเขาโอ้โหใหญ่ใหญ่กว่านั้นใหญ่ใหญ่กว่าที่ผมขุดมาก็มีนะครับ ยิ่งอายุเยอะมันก็ยิ่งโตนะครับกอยเง่าเดียวเนี่ยโตได้เป็นยี่สิบกิโลนะครับ ที่สวนผมเนี่ยมีต้นไม้เนี่ย ประมาณ หมื่นต้นหน่อยๆนะครับผมก็ตั้งใจไว้ว่าจะปลูกกลอยให้ได้ประมาณหมื่นต้นนั่นแหละให้ใต้ต้นไม้ทุกต้นนะมีกลอย นะครับกลอยเง่าหนึ่งอยู่ใต้โคนต้นไม้ ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ปลูกแค่นั้นนะครับ แล้วก็เอาหัวเล็กๆมันเนี่ยมาปลูก หัวขนาดมะนาวเนี่ย เท่าลูกกอล์ฟเท่าไข่ไก่นะครับ ก็ไปจิ้มจิ้มมาจากเวิ้งสวนตัวเองบ้างนะครับ ค่อยๆปลูกไปหลายต้นมันก็เริ่มติดฝักติดอะไรกระจายพันธุ์ได้เองนะครับต้นไหนมันเกิดเองผมก็ปล่อยไปตามธรรมชาติถ้าโซนไหนมันหนาแน่นเยอะๆผมก็จิ้มเอามาปลูก แต่ว่ากอยเนี่ยจากเมล็ดมันเนี่ยเล็กๆเนี่ยกว่าจะหัวเท่าไข่ไก่ก็ใช้เวลาหลายปีอยู่นะประมาณ สองสาม ปีอยู่นะไม่ใช่ปีเดียวโตเท่าไข่ไก่เลยนะหัวมัน แต่เราเอาไซส์ เท่าไข่ไก่เท่าลูกมะนาวเนี่ยมาปลูกเนี่ยใต้โคนต้นไม้เนี่ยอาจจะโตช้าหน่อยนะครับ สองสาม ปีแรกอะ กว่าจะเลื้อยขึ้นต้นไม้ได้ถ้ามันเลื้อยขึ้นต้นไม้ได้ปุ๊บ ไปหาแสงได้ปุ๊บแล้วโอ้โหมันโตเร็วเลยนะครับทีนี้ ปลูกจากหัวเล็กๆอ่ะห้าปีหกปีผ่านไปเดี๋ยวโอ้โหเง่าหนึ่งสิบยี่สิบสามสิบกิโลเลยนะครับ แล้วพอมันเง่าใหญ่ปุ๊บทีนี้เนี่ยเราขุดไปเนี่ยเราก็ไม่ได้เอาไปทุกหัวนะครับเราก็จะเหลือหัวหัวหนึ่งไว้อ่ะหัวหนึ่งมันก็หนักประมาณ สองสาม กิโลอ่ะแบบไซส์ลูกมะพร้าวอ่ะเราเหลือไว้หัวหนึ่งอ่ะ หัวขนาด ไซส์ลูกมะพร้าวเนี่ย คือมันโตปุ๊บแล้วมันเลื้อยขึ้นต้นไม้ได้เลย ยิ่งจะโตเร็วนะครับทีนี้ไม่ใช่แบบ ปลูกจากเล็กๆห้าหกปีกว่าจะโตแล้วพอเราเหลือจากหัวใหญ่ๆให้มันเนี่ย สามสี่ ปีมันก็โตได้เป็นสิบกิโลแล้วนะครับทีนี้เป็นยี่สิบกิโลแล้วนะครับ ที่สวนผมตอนนี้นะครับทยอยปลูกมาหลายปีนะครับ จากลูกเล็กๆบ้างเอามาทดลองบ้างนะครับ แล้วก็เอาเง่าใหญ่มาปลูกบ้างนะครับ ตอนนี้เง่าใหญ่ๆก็ หลายหลายร้อยเถานะครับที่ออกหมากออกเมล็ดนะครับ ปลูกไปตอนนี้ก็บันทึกไว้นะครับที่บันทึกไว้ก็ สี่พัน กว่าหลุมแล้วนะครับมามีปีที่แล้วเนี่ยปลูกเยอะหน่อยปีที่แล้วเนี่ยปลูกไป เมื่อก่อนเอามาทดลองก็ปลูกไปปีละสองร้อย สามร้อย สี่ห้าร้อยนะครับ มีปีที่แล้วปลูกไป สองพันแปดร้อย ต้นนะครับมาที่บันทึกไว้นะครับ ก็ตั้งใจไว้ว่าจะปลูกแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับปีละพัน ปีละ สองพัน อาจใช้เวลาอีกสักห้าปีหกปีนะกว่าจะปลูกครบตามเป้าหมายว่าได้หมื่นต้นนะครับ แล้วมันจะเป็นยังไงทั้งหมื่นต้นนะครับผมมาคิดเนี่ย ผมมาใช้เวลาปลูก ห้าปีหกปีกว่าจะครบหมื่นใช่ไหมไอ้พวกที่ปลูกแรกๆมันก็จะโตพอดีนะครับ แล้วผมคิดว่าผมจะขุดสักปีละพันต้นนะ พัน พันเง่าพอ ปีละพันเง่ากอยเนี่ยเขาไม่ได้ขุดแบบ ฤดูแล้งแบบนี้นะครับ ช่วงนี้มันขุดยากหน่อย แต่เขาขุดปลายฤดูฝน ฝนยังมีอยู่ดินยังชื้นอยู่นะครับ แล้วเราไม่ต้องใช้เสียมไปขุดให้ลำบากอะไรมากมายหรอก ใช้สายยางเลยต่อระบบน้ำมาเนี่ย สายยางน้ำแรงๆไอ้ฉีดเข้าไปเลยดินกระจายออก โอ้ยขุดง่ายเลยอย่างนี้นะครับ งัดขึ้นงัดขึ้นใช่ไหม ใส่รถเข็นเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องไปขนบนภูเขาให้มันหนักๆ โอ้โห บนภูเขาก็ไม่ค่อยเหลือหรอก เพราะว่าคนเขาขุดกันเยอะนะครับ มีแต่เถาเล็กๆแค่นั้นแหละในบนภูเขา ไอ้เถาใหญ่ๆคืออยู่ยอดยอดเขา สูงๆไปเอามาลงมาไม่ได้เพราะมันหนักนะครับ พอเรามาปลูกไว้อย่างเงี้ย โอ้โห ถ้าขุดได้ปีละพันเง่าผมว่าโอเคนะ กว่าจะขุดหมด ครบหมื่น ต้นใช่ไหม เวลาเราขุดไปเง่าหนึ่งเราก็เหลือไว้เง่าหัวหนึ่ง ขุดไปปีละพันเนี่ยกว่าจะหมดครบหมื่นต้นกว่าจะ โอ้โห มันก็สิบปีอ่ะ ไอ้พวกที่เง่าเราปลูกไว้ที่เดิมมันก็จะโตทันกันพอดีหมุนเวียนขุดได้ทุกปีนะครับ แล้วเง่าหนึ่งมันโตเป็นสิบยี่สิบกิโลนะครับ มันทำเป็นกอยแห้งได้เป็นกิโลสองสามกิโลอยู่แล้วนะครับ กอยแห้งเห็นขายกันตอนนี้กิโลละสองร้อยนะครับ กิโลละร้อยห้าสิบสองร้อยนะครับ แค่แถวบ้านผมเนี่ยกอยสดที่ทำแล้วนะ แช่น้ำแล้วแช่น้ำเกลือแช่อะไรแล้วแล้วพร้อมทานได้เนี่ย มันไม่มีพิษแล้วเนี่ย เขาขยำให้มัน หมาดเนี่ยใส่ถุงเนี่ยกิโลละร้อยนะครับ โอ้ขายดิบขายดีกันมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ผมตั้งใจว่าจะเป็นวิธีเก็บดอกผลจากสวนป่านั่นแหละ อาจใช้เวลาหลายปีนะครับ ซึ่งผมว่าถือว่าเป็นข้อดีเลยนะ การปลูกกลอยแล้วแบบห้าหกเจ็ดปีกว่าจะได้ขุดขายกว่ามันจะโตเนี่ย มันทำให้คนส่วนใหญ่ไม่คิดจะปลูกกันนะครับ เพราะว่านั่นแหละ มันใช้เวลาเขาบอกว่าปลูกอย่างอื่นมันปีเดียวก็ได้ขายใช่ไหม ไอเราก็ปลูกอยู่อย่างที่ อย่างอื่นปีเดียวก็ได้ขายก็ปลูกเหมือนกัน แต่ว่าก็มีไอเนี่ยที่ใช้เวลาหน่อย <laughs> ปลูกเข้าไปได้มันก็ไม่ได้กินพื้นที่อะไรมากมายใช่ไหมล่ะ พืชอย่างอื่นแล้วก็ปลูกร่วมสวนป่าไป กิจกรรมกิจการอย่างอื่นเราก็ทำร่วมสวนป่าไปได้นะ ปศุสัตว์อยากทำอะไรก็ทำสวนป่าไปได้ แต่เนี้ยมันมีกอยอีกอย่างนึงเนี่ยที่ปลูกเสริมไม่ได้สำหรับผมถือว่าเป็นพืชที่น่าปลูกสุดๆเลยนะ อีกชนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันเป็นของที่เขาต้องกินกันแทบทุกปีอ่ะ มันจะมีฤดูกาลเอ่ออย่างบุญบุญศาสตร์ลาวอย่างเงี้ย ของอีสานนะครับ ต้องมีเมนูกลอยอ่ะทำเป็นของหวานกินกันทำเป็นข้าวต้มกลอยทำเป็นบวชกลอยทำโอ้มันก็ทำได้หลายอย่างอยู่นะ ซึ่งมัน มันอร่อยนะสำหรับผมนะผมว่ากลอยเนี่ย ทำบวชกลอยหน่อย ใส่กะทิหน่อย กินปีละครั้งสองสามครั้งนะครับแหม ถือว่าเป็นพืชที่น่าปลูกแล้วกันนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับแม้ ปลูกป่าแบบนี้มันมีวิธีเก็บดอกผลได้มากมายนะครับแม้คนส่วนใหญ่จะมองไม่ค่อยออกหรอก <laughs> จะคิดว่ามันกรีดเอาน้ำยางไม่ได้มันเก็บเอาหมากเอาผล ไปขายไม่ได้นะครับ แต่มันมีวิธีเก็บดอกผลของมันได้หลากหลายวิธีนะครับ กลอยก็ถือเป็นพืชอีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่เราเอามาปลูกใต้โคนต้นไม้ แล้วก็เก็บดอกผลใต้โคนต้นไม้ที่เราปลูกนี่แหละ ต้นไม้มันก็โตไป ในระหว่างที่โตมันก็สะสมเนื้อไม้สะสมมูลค่าของมันไปเรื่อยๆนะครับ แม้อนาคตเราอาจจะตัดขายก็ได้ หรือไม่ตัดขายก็ยังมีดอกผลพืชต่างๆ ที่เราปลูกร่วมสวนป่าให้เก็บขายได้ตลอดนะครับแน่ อ่ะคลิปนี้นะครับก็คงจะประมาณนี้แหละ พามาดูกลอยนะครับ ไปขุดกลอยมา